ลำไยไหทองคำสวัสดีค่ะ
เดวิโป้สวัสดีแล้วกันนะครับ
สวัสดีพี่ๆสวัสดีแฟนๆนะคะ เสียงหน่อยได้ไหมจ๊ะ แดนเซอร์วันนี้พร้อมไหม พร้อมไหม พร้อมไม่พร้อม โอ้วันนี้หนาแน่นมากๆเลยถึงแม้ว่าฝนจะตกเนาะขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณมากๆวันนี้ช้อปปิ้งกันยังเป็นยังไงบ้างคะมาเดินช้อปปิ้งกันก่อนแล้วใช่ไหม
สุดยอดมาก ได้ของเยอะไหม
ใช่ไหมเนาะเนาะเนาะของเยอะไหม หนูจะบอกว่าหนูมีเรื่องเล่าด้วยนะกับที่นี่นะ
ที่นี่เหรอ
กับที่นี่คือช่วงก่อนหน้านี้
อ่า
เป็นที่ที่หนูจะจดจำไว้แบบไม่ลืมเลย
ทำไมอ่ะ
ตอนนั้นจำได้ว่าเป็นช่วงขับมอเตอร์ไซค์ฮาร์เลย์ช่วงแรก
เฮ้ย
นี่แหละขับมาตรงนี้แหละจังหวะจะเลี้ยว
อย่าบอกนะ
เลยซอยเข้าเลยซอยเข้าไปเข้าตรงทางออกพอเลี้ยวปุ๊บผึ่ม
จริงเหรอ
อยากเป็นผู้สาว สีสมมา
กำลังไปนะ หล่อมาก เด็ดไม่ดีคุณแม่
คิดจังใดก็ให้บอกมาบางทีบางหูบางหน้าหัวบ่ว่าใจมันละลายมาเวียนมาวนมาหยอกแต่บ่บอกว่าสึกจังได้บ่ยอมเป็นคนในใจคือสีแดงกับให้
กำลังไปนะแม่ เดี๋ยวไปเรื่อยๆนะ
สิหักมันได้กับบ่ได้ละอายผู้ยอมสิเป็นแต่อายมาก็อ่อนแอบัดนี้หัวใจสิเพสิเพสิเพ แต่อายมาก็อ่อนแอบัดนี้หัวใจสิเพสิเพสิเพ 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 หัวใจสิเพสิเพสิเพ แต่อายมาก็อ่อนแอบัดนี้หัวใจสิเพสิเพสิเพ แต่อายมาก็อ่อนแอบัดนี้หัวใจสิเพสิเพสิเพ แต่อายมาก็อ่อนแอบัดนี้หัวใจสิเพสิเพสิเพ
<laughs>
มันเหนื่อยใจ จะมีใจ ใจใจ อยากให้อายมาทำให้น้องแน่ เจ็บตรงนี้ว่าเจ็บตรงนี้ว่าเจ็บตรงนี้ใส่บอกให้แน่เจ็บตรงนี้เจ็บที่ใจ อยากให้อายใส่ของพี่แน่เจ็บตรงนี้บ่เจ็บอีหลีอยากให้อายใส่เป็นคนแก่ความมันอยู่บนนี้ โอ้ ตรงนี้บ่เจ็บตรงนี้บ่เจ็บอีหลีใส่ของพี่แน่เจ็บตรงนี้เจ็บใจอยากให้อายใส่ของพี่แน่เจ็บตรงนี้บ่เจ็บอีหลีอยากให้อายใส่เป็นคนแก่ความมันอยู่บนนี้ โอ้ กดจุดให้น้องแน่ อายเอ้ยจะคิดมองใดสะบันให้เอาอยู่เจ็บที่ใจให้ไม่เพียงบ่ น้องกระชา อายเอ้ยอายเจ็บอีหลีให้อายฟังเบิ่งเจ็บทั้งทั้งทางจิตทั้งไต เอาเฮ็ดแนวใด
เป็นไรโอ้ อาช่วยกัน ออกจากเมืองที่วุ่นวายทุกวันมาอบกอดความรักในที่เรายังไม่ลืมมาอบกอดความรักไว้ใจให้หาย อีสานสวัสดีคุณ เอาพวกเราไป บ้านเอามาเพื่อ จึงบอกไว้ให้ต้องมาลง ที่ต้องมาตก แค่รู้แต่มันลุยไม่โอ้ยรู้ไม่เป็นดี
คืนนี้ใครยังโสดส่งเสียงหน่อย
คืนนี้ใครยังโสดส่งเสียงหน่อย
เอิ้นซื้ออายเอาแน่เด้อยามเธอมีแหง เอิ้นซื้ออายเอา แน่เด้อยามเธอมีแหง เทสมาอยู่ไหนขอเสียงหน่อยเลย ยายแหลมคือตอนสาวๆผิวขาวตาคมสมใจ ฉันจะเล่าข่าวตอนย้อนไป อายุแกเดินไวจะพอดี เยือกทาง เยือกทางฟังเพลงของพี่ คนงามก็พัดมายังรัก ยายแหลมโซพี่ก็มาที่กันรัก ชีวิตยายแหลมนั้นนา ต้องพึ่งอาภาเสียงเพลงยองนำฟังแกละความหลังยังจำแกโสดวันทำแกนำมาลาย เสียงเพลงจังหวะ ไอ้สารเด้อพอดีเสยทาที่ กัน บัดนี้ยายแหลมแก่ละ ผมยาวสีขาวเก่าจัง เรียวแรง ไม่รู้คอยหน้าพัดวีเอาใจ บัดนี้ยายนั้นแก่ลา ผมยาวสีขาวเก้าจัง มันเรียวแรงเอานะมีลูกพอยังอาพันวีเอาจัง มาถึง มาถึงตั้งแต่เราโตยังน้อย ว่าไปกันจะรู้สักใจว่ากันอยู่บ่อยที่พัทยา
จะมีชายใด ไม่ต้องการจะมีชายใดไม่ต้องการไม่ต้องการไม่ต้องการ บ้านป่าเท้าก็ไปทำนาทำแรงมาเงาหงอย เขาว่าน้องเป็นลาว อีสานใจชอบนั้นเหลือลอยจงเอ็นดูแน่อายเด้อจงมาดีน้องแน่จังหน่อยถ้าบอกบ่อยๆให้น้องได้รอยดีใจ อยากจะน้องน้องอยู่ เปิดประตูให้แล้วดวงใจ พี่อย่ามองที่ก็อยู่ใจ หากว่าดำก็ดำ สาวอีสานหมอลำหมอลำเออเมื่อคอยใจละลอยคอย ฉันเป็นลูกสาว ไม่บ่อยาก คอยแล้ว ที่เอียด คอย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 จน ที่แรงในละ ก็อย่าง มาแล้ว
เหมือนพี่มีเหมือนน้ำตาเสือเลยที่เขาให้พ่อแม่มาตาย
เหมือน
เหมือนที่เขาไปทำเสียงตาย มันสู้ไหมเปล่า